Audio Jungle.
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ขอเชิญชม การแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนประจำปี 2566 จตุรมิตรเกม ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 โดยมีทัพนักกีฬาจาก 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอขุขันธ์ ปรางกู ภูสิงห์ และอำเภอไพรบึงร่วมแข่งขัน จึงขอเชิญทุกท่านร่วมชม เชียร์ และเป็นกำลังใจให้ลูกหลานที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ อย่าลืม ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ และส่งกำลังใจไปพร้อมๆกัน ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 นี้ ที่จตุรมิตรเกม
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟัน
ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ และส่งกำลังใจไปพร้อมๆกัน ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 นี้ ที่จตุรมิตรเกม
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน